การงานมั่นคงแต่มีปัญหา อย่างไรก็ตาม คุณพร้อมลุยพร้อมสู้ การเงินยังไม่ได้ตามเป้า มีรายจ่ายที่ไม่อยากจ่าย แต่ก็ยังพอมีกินมีใช้ ปัญหาการเงินจะมีทางออกในที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านดวงดาวและไพ่สัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวมิถุนดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระพุธ ดาวการงานคือดาวพระพฤหัส ดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระจันทร์ แต่เราจะไม่ได้ตามดูดาวพระจันทร์นะคะ เพราะว่าท่านเดินย้ายภพเรือนทุกสองวันครึ่งในหนึ่งเดือน ท่านก็จะเดินครบทั้งสิบสองราศีดังนั้นการดูดาวพระจันทร์เราจะเก็บเอาไว้เวลาที่ดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับดวงประจำเดือนแบบนี้เราจะไปดูดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวลาภะ ดาวแห่งโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ค่ะเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวของคุณเดินดีนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสิงหาคม อยู่ในภพเรือนสหัชชะ ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร ภพเรือนแห่งการเดินทางด้วย ดังนั้นเนี่ยการงานก็จะมีโอกาสที่ได้เดินทางไปติดต่อไปคุยงานไปลุยงานนะ เสร็จแล้วพอวันที่ยี่สิบสิงหา ดาวประจำตัวย้ายเข้ามาเป็นเกษตร อยู่ในราศีกันย์เป็นภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว ดังนั้นคุณจึงมีศักยภาพสูงมากเลยในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณในการที่จะแก้ไขปัญหาการงาน จะมีศักยภาพในการที่จะคิดบวกในการที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เวลาทัศนคติมันดี เวลาคิดบวก และเวลาดาวตัวตนดีเนี่ย แม้จะมีปัญหาถาโถมเข้ามา แต่มันก็จะสู้ไม่ถอย ด้านดาวการงานก็ดีอีก เพราะว่าไปสถิตเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมีนนะคะ อยู่ในภพการงานพอดีเลย แปลว่าการงานมั่นคงมาก แม้จะมีปัญหาอยู่เนืองๆ แต่ก็สามารถที่จะเอาอยู่แก้ไขปัญหาได้ ที่บอกว่ามีปัญหาก็เป็นเพราะว่าคุณมีดาวพระเสาร์และก็ดาวพระศุกร์เนี่ย เขามาเล็งกันแล้วมันมาสัมพันธ์กันในภพเรือนที่สำคัญของคุณก็คือภพเรือนการเงิน นั่นแปลว่าการสร้างเงินสร้างรายได้มันมีเสี้ยนศัตรู มันมีอุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณอาจจะต้องปวดหัวหน่อย ดาวเสี้ยนศัตรูตรงนี้นะคะ พอมาเล็งกันมันมาสัมพันธ์กับภพการเงินของคุณไม่พอ ดาวการเงินของคุณเนี่ยดันย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศอีกนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อ เราเรียกว่าดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งการสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ ดาวลาภะเนี่ย พอมาอยู่ในภพวินาศตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหา แล้วจะอยู่ยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย มันเลยทำให้การเงินของคุณมันอั้นๆค่ะ ไอ้เงินที่คิดว่าจะได้มันยังไม่ได้ ไอ้เงินที่รอก็ยังไม่ได้ไอ้งานที่จะทำให้มัน smooth มันก็ยัง smooth ไม่ได้ มันมีอะไรติดๆขัดๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อยู่ในช่วงที่จะต้องอดทนค่ะ ยังดีที่ดาวประจำตัวของคุณดี ดาวการงานของคุณก็ดี เวลาดาวเนี่ยมันไม่ได้เสียไปทั้งกระดานนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอดทนรอคอยหน่อย อย่างเช่น คุณอาจจะต้องออกแนวหว่านพืช แล้วก็ไปรอผลในเบื้องหน้า ไม่ใช่หว่านปุ๊บแล้วได้ผลทันที บางทีมันต้องใช้เวลาอดทนรอคอย คุณลงทุนลงแรงไปตอนนี้ ผลกำไรเนี่ยมันจะได้ แต่ว่าอาจจะต้องรอคอยนิดหน่อยค่ะ จนกว่าดาวลาภะเนี่ยจะย้ายเข้ามาทับตัวคุณ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องย้ายและยังไงดาวก็ต้องย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ในจุดที่ยังไม่มีอะไรน่ากังวลจนเกินไปนัก โดยเฉพาะดาวประจำตัวของคุณที่เป็นเกษตรในช่วงปลายปลายเดือน มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวของคุณและดาวการงานเล็งกันด้วยปลายเดือน ดาวการงานก็เป็นเกษตร ดาวประจำตัวก็เป็นเกษตร จะทำให้คุณมีศักยภาพที่จะหาทางออกเจอนะคะ ว่าคุณจะแก้ปัญหาทางด้านการงานอย่างไร แล้วก็โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาการเงิน คุณจะหาทางออกเจอว่าจะแก้ปัญหาการเงินอย่างไร อาจจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือให้คุณได้หยิบยืม ดาวประจำตัวอยู่ภพตรงนี้ เรียกว่าเป็นภพพันธุ บ้านรถที่ดิน เครือญาติ ครอบครัว ครอบครัวให้ความช่วยเหลือ หรือถ้าบางทีไม่มีครอบครัวให้ความช่วยเหลือ บ้านรถที่ดินของคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นทางออก บางคนเนี่ยมีรถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเก็บเอาไว้ทุกคันเลย แต่ว่าพอมันถึงช่วงจวนตัวแล้วเนี่ย บางทีก็ต้องปล่อยวางบ้าง รถบางคันที่ไม่จำเป็นก็ต้องขายทิ้งไป บางทีรถที่มีอยู่อาจจะต้องขายไปให้หมด แล้วเราเหลืออยู่แต่เฉพาะเงินที่เราจะใช้เวลาที่เดินทาง อาจจะไปรถไฟฟ้าแทนก็ได้ หรืออะไรก็ได้ หรือเปลี่ยนไปเป็นรถมือสองนะ เพื่อจะได้มีเงินเหลือเข้ามาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง หรือว่าบ้านของคุณบางคนมีบ้านเยอะแยะเลยนะ ซื้อซื้อเก็บเอาไว้นะ ยังผ่อนไม่หมด พอถึงเวลาจวนตัวแล้ว บางทีก็อาจจะต้องปล่อยให้หลุดมือไป เพื่อรักษาสถานการณ์ตรงนี้ให้มันไปรอด ให้มันยังมีกินมีใช้ได้อยู่ มันยังมีทาง แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะปล่อยวางหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อจวนตัวจริงๆ คุณจะหาทางออกได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ เริ่มต้นมาก็เป็นไพ่ The Moon นะ เป็นไพ่ของความอึมครึม มีอุปสรรคปัญหาที่ปกคลุมชีวิตการงานการเงินของคุณอยู่ ทำให้น่ากังวลใจ แต่ตัวคุณน่ะได้ไพ่อัศวินถึงสองใบเลย ทั้งอัศวินถือดาบ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า นี่คือไพ่ของคนที่ไม่ท้อ แล้วก็พร้อมลุย พร้อมสู้ พร้อมหาทางออกในทุกๆปัญหา คือบางทีเนี่ยทางออกมันมีแต่มันเป็นทางออกที่เล็กนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นอัศวิน ดังนั้นจะเล็กแค่ไหนคุณก็บีบตัวแทรกตัวออกไปได้ เพื่อจะหาทางออกนั้นได้ บางคนเนี่ยทางออกกว้างๆนะ แต่พอปิดหมดเลย กลายเป็นคนที่ทดท้อเนี่ยเปิดทางออกไว้กว้างๆก็ไม่เดินเดินไปนะ แต่ของคุณเนี่ยทางออกมันแคบนะ การวิธีการแก้ปัญหาของคุณมีอยู่ไม่กี่ทาง แต่คุณก็พร้อมที่จะสู้ที่จะมุ่งหน้าไปสู่การแก้ปัญหานั้น ด้วยใจที่คาดหวังว่ามันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งคุณก็น่าจะตัดสินใจถูกต้องด้วย อาจจะต้องปล่อยวางอะไรบางอย่างไป เข้าของอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะต้องยอมปล่อย ยอมละมันไปนะคะ หรือความฝันที่อยากจะได้เงินมาเพื่อทำอะไรบางอย่าง ตอนนี้อาจจะต้องรอไปก่อน เพราะการเงินมันยังอั้นๆอยู่ ปัญหาการงานมันก็ยังคลุมเครือ หรือเศรษฐกิจที่คุณทำอยู่ งานในอุตสาหกรรมที่คุณทำอยู่เนี่ย อุตสาหกรรมในองค์กรเนี้ยนะ มันยังอยู่ในจุดที่ยังคลุมเครือยังไม่ไม่สว่างกระจ่างใส คุณยังเห็นไม่ชัดเจนว่ามันจะมุ่งหน้าไปสู่จุดที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วแค่ไหน มันยังดูซบเซา ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยอะไรที่ไม่จำเป็นแก่ชีวิตข้าวของเครื่องใช้อะไรบางทีคุณอาจจะปลด แล้วก็ละทิ้งออกไป เอาไปขายมือสอง เอาไปเลหลังอะไรของคุณเนี่ย เพื่อให้คุณหาทางออก มีเงินมาหมุน มีเงินมาจุนเจือ คุณได้อยู่ คุณจะมีศักยภาพที่ดีมากในการที่จะแก้ไขปัญหา แต่วิธีการแก้ไขปัญหาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย แต่ดาวประจำตัวของคุณในช่วงเดือนนี้เดินดีตลอดทั้งเดือน ดังนั้นคุณก็จะหาทางแก้ไขปัญหาได้ ดาวการงานของคุณก็เดินดี แปลว่าคุณยังมีงานให้ทำอยู่ แต่ว่างานนั้นเนี่ยบางทีผลตอบแทนบางทีมันไม่ได้มาสมน้ำสมเนื้อกับรายจ่ายที่คุณจะต้องจ่ายออกไป ผลตอบแทนจริงๆแล้วถือว่าถ้าคุณไม่ได้มีหนี้อยู่ คุณใช้เงินอย่างพอเพียงอ่ะ ก็ถือว่าได้นะคะถ้าจะมีปัญหาน่าจะเป็นชาวมิถุนที่มีหนี้อยู่ หรือไปหาหนี้เพิ่ม หรือว่ามีความต้องการเพิ่มว่าอยากจะได้นู่นนี่นั่น ซึ่งมันเกินความจำเป็นไป ตอนนี้คุณยังซื้อไม่ได้ คุณจำเป็นจะต้องจำกัดจำเกียรติการใช้จ่ายของคุณ ให้อยู่ในระดับที่แค่พอกินพอใช้พอนะคะ ต้องอยู่ในระดับเนี่ยใช้เงินแบบสี่เหรียญก็คือใช้แบบเท่าที่จำเป็นกอดเก็บเหรียญเอาไว้นะคะ อยากจะเก็บเงินมากกว่าที่จะใช้ออกไป ต้องทำแบบนี้นะคะ ยังสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ คนที่ไม่มีหนี้ถือว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่แค่สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ แต่คนที่มีหนี้อยู่ตอนนี้อาจจะกังวลนิดหน่อยว่าเอ๊ะแล้วเราจะรอดไหมงวดนี้เราจะเอาเงินที่ไหนมานะคะ คุณก็อาจจะต้องมองไปที่สินทรัพย์ของคุณแหละ อะไรก็ตามที่มันมีเกินตัวเกินไปนะคะ หรือว่าบางทีช่วงนี้มันยังไม่จำเป็นก็อาจจะต้องปล่อยออกไปก่อน เพื่อให้มีเงินมาหมุนก่อน หรืออาจจะหันไปมองญาติพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือเพื่อนฝูงอะไรก็ตามที่คุณพอจะพึ่งพาอาศัยได้ในช่วงนี้ก่อน โชคลาภช่วงนี้ก็ยังไม่มี จึงไม่สามารถที่ไปหวังโชคลาภอะไรได้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงเดือนที่การเงินเนี่ยมันอั้นๆ มันรู้ว่ามันจะได้แต่มันยังไม่ได้ แต่ไอตอนที่มันยังไม่ได้แล้วเรามีรายจ่ายรออยู่เนี่ยจะทำยังไง คุณต้องหาทางออกของคุณเอาเองแต่คุณจะหาได้ ด้านผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเจ้านายเนี่ยถือว่าถ้าในตอนต้นมีปัญหาอะไรกันจะปรับตัวเข้าหากันได้ดี แล้วก็ผู้ใหญ่จะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ในระดับปานกลาง สำหรับคนที่ไม่ได้มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่ได้มีเจ้านาย แปลว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณอาจจะใหญ่สุดแล้ว แต่คุณก็ต้องมีลูกค้า ถ้ามีเหตุขัดข้องใจหรือว่าความเข้าใจผิดอะไรกับลูกค้า จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ลูกค้ายังเป็นลูกค้าที่ยังกลับมาอยู่ ส่วนใหญ่ลูกค้าในช่วงนี้จะเป็นลูกค้าขาประจำที่ยังวนกลับไปกลับมาอยู่ค่ะ ด้านเพื่อนร่วมงาน ถือว่าได้รับความยุติธรรมจากเพื่อนร่วมงานดี คือถ้าเราช่วยงานเพื่อนร่วมงานได้ดี เพื่อนร่วมงานก็ช่วยเรากลับ แต่ถ้าเราเคยทำงานแบบอิเละเขะขะ ทำงานแบบทำให้เพื่อนร่วมงานทำงานด้วยยาก เราก็จะเจอแบบนั้นเหมือนกัน ได้ไพ่ความยุติธรรมแบบนี้ คุณต้องพิจารณาเองเลยว่าก่อนหน้านี้เราเคย treat เพื่อนร่วมงานอย่างไร เราก็จะได้อย่างนั้นกลับมา สำหรับลูกน้องได้ไพ่ Chariot อันนี้ถือว่าได้ลูกน้องที่เก่ง เพียงแต่ Chariot เนี่ยบางทีเขาก็ดื้อ และบางทีเขาก็มี way ของเขา มีทิศทางในการทำงานของเขา ถ้ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับคุณ ถือว่าดีเลย โชคดีเลย ลูกน้องคุณนี่จะเป็นตัวหลัก เป็นแขนเป็นขาทำงานแทนคุณได้เลย แต่ถ้าว่าไปกันคนละทิศละทาง มีทัศนคติ มีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานที่แตกต่างจากคุณ อันนี้เหนื่อยหน่อย เพราะคุณก็ต้องมาพาเขาไปสู่ใน direction ที่เขาต้องการ แต่บางทีฟังเขาหน่อยนะ บางครั้งเนี่ยคุณพุ่งทะยานมากเลย คุณได้ไพ่อัศวินถึงสองใบเนี่ย จนบางทีคุณอาจจะไปผิดทางเองก็ได้นะ บางทีลองฟังลูกน้องเขาหน่อย เขาอาจจะพาคุณไปถูกทางก็ได้ ลองดูนะคะ อย่าเพิ่งใช้อีโก้ของเราแล้วมองว่า เอ้ย เราเป็นเจ้านายยังไงเราต้องถูกเสมอ เราต้องอย่า อย่าเป็นอย่างนั้น เราต้องฟังเขาก่อน เพราะลูกน้องคุณก็เก่งนะ ถ้าเกิดว่าทิศทางของเขามันไปแล้วมันดู เอ้ย ไอเดียดีกว่าเรา เราก็ยอมไปตามทางที่ลูกน้องเขาอยากจะให้มันเป็นก็ได้ ภาพรวมนะคะ ใน ในภาพจบเนี่ยยังได้ไพ่ที่ยังมีความหวังอยู่ ได้ไพ่สามไม้เท้า นั่นแปลว่ามองไปข้างหน้ายังเห็นอนาคต คุณยังวางแผนได้ดี คุณยังมองเห็นการเงินที่กำลังจะเข้ามา เพียงแต่ว่ามันอั้นอยู่ มันยังไม่ได้เข้ามาในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลในการแก้ไขปัญหา ปัญหาอะไรก็ตามที่คุณเจอเจอมาตลอดทั้งเดือนเนี่ย ในช่วงปลายปลายเดือนคุณจะคิดออกว่ามันจะแก้ไขอย่างไร หรือเผลอๆคุณแก้ไปแล้ว จนกระทั่งตอนนี้คุณหลุดพ้นออกจากปัญหาในช่วงปลายๆเดือนแล้วก็ได้ เพราะว่าดาวประจำตัวและดาวการงานของคุณเล็งกันแล้วเป็นเป็นเกษตรด้วยกันทั้งคู่ ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาไปนะคะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณน่าจะสบายอกสบายใจมากขึ้น คือไพ่เริ่มต้นมาด้วยความกังวล ปัญหาเยอะ แต่คุณก็ลุยแล้วคุณก็สู้ปัญหา แล้วมาจบด้วยไพ่ของการที่วางแผนชีวิตได้ดี มีวิสัยทัศน์ดีในการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหา ดังนั้นแปลว่าปัญหาคุณได้คลี่คลายไปเปราะหนึ่งแล้ว ถ้ามันจะยังเหลือปัญหาอยู่ คุณก็รู้แล้วว่าคุณจะแก้มันอย่างไรค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่เข้าไปซื้อหากันได้ที่เว็บ เม็บ อีบุ๊ก ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนคุณที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีนิยายเสียงนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน ก็สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงใน YouTube กอใจนักเขียนกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ